สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับร้านเพชรไพฑูรย์พระเครื่องนะครับผม วันนี้ผมมีจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผม มาให้เพื่อนๆพี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับผม วันนี้ผมมีจอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ มาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผมนี่นะครับผม องค์นี้นะครับพระสวยล่ำลึกเลยนะครับผมองค์นี้ พระสวยล่ำนะครับผ่านการใช้งานมานิดหน่อยครับแต่ฟอร์มโดยรวมยังถือว่าสวยมากๆครับผมองค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดไว้ที่ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทนะครับผม เดี๋ยวน้องจะลงกล้องให้ชมนะครับนี่นะครับ โอ้โหเป็นไงครับเนื้อหานะครับผม เนื้อหาเป็นไงครับผมนี่นะครับมันเลยนะครับผมดูริ้วจีวรดูซอกแขนนะครับลึกตึงนะครับผมกระแสเนื้อก็จะเป็นเหลืองอมเขียวนะครับผม องค์นี้เขาน่าจะเลื่อมจับขอบใช้มานะครับ ขอบด้านข้างนี่คือดำนี่นะครับนี่ดูใบหูนะครับหูลึกนะครับ นี่นะครับ นี่หูลึกดูนะครับ ลึกเป็นองค์พระเลยครับพระองค์นี้นะครับไม่ตื้นนะครับพระลึกนะครับ พระลึก สวยเลยนะครับองค์นี้นี่นะครับผม หน้าตาติดชัดนะครับนี่ ดูด้านข้างนี่นะครับนี่ครับเราหูปิงชัดเจนนะครับนี่ หล่อหูปิงชัดเจนเลยนะครับผมองค์นี้ด้านข้างนะครับ นี่คือด้านหลังนี่นะครับนี่ทำให้ดูง่ายนะครับนี่ดูกระแสเนื้อนะครับแตกเลยนะครับนี่กระแสเนื้อแตกเลยนะครับ เนี่ยแตกเป็นเกล็ดๆเลยนะครับนี่นะครับนะเพื่อนๆพี่ๆเห็นไหมครับผมเดี๋ยวดูตรงนี้นะครับ นี่นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูบริเวณนี้นะครับผม นี่นะครับแตกเป็นเกล็ดๆเลยครับ นี่ครับเป็นไงครับ โอ้โหสุดยอดองค์นี้มันจริงๆครับ นี่นะครับผม ดูตะไบตูดนะครับ นี่นะครับนี่เนี่ยมีเก็บตะไบนิดนึงนะครับเนี่ย มีเก็บตะไบนิดนึง ซูมไม่เห็นนะ นี่ครับดูเนื้อหาด้านหลังนะครับนี่เป็นแอ่งเลยนะครับ เนื้อเป็นแอ่งเลยโอ้โหเนี่ยครับเป็นไงครับดูด้านข้าง หูปิงเลยนะครับผมองค์นี้ดูนะครับ สวยครับ สวย สวยมากๆครับ องค์นี้สวยมากๆ สวยถูกใจเลยนี่ครับ นี่ดูหูนะครับ ดูหู ดูร่องหู ดูร่องศีรษะนะครับ นี่นะครับ นี่ดูเศียรพระองค์พระนะครับ นี่นะครับ พยายามจะส่องให้เห็นความลึกนะครับ ความลึก นี่นะครับ ดูซอกขา นี่นะครับ ซอกแขนนะครับ ริ้วจีวร ตึงนะครับ หล่อตึง หล่อตึงลึก นี่ จับส่องแล้วไม่อยากวางเลยครับ องค์นี้ องค์นี้นะครับผมเปิดไว้ที่ 1,500 บาทนะครับ เปิดไว้ที่ 1,500 บาทนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่สนใจหรือชื่นชอบนะครับ สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับผม สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 089-769-0849 นะครับ หรือทัก ID Line มาที่ TOON 0897690849 นะครับผม กับ EP ที่ 30 นะครับผมเรามาถึงกัน EP ที่ 30 แล้วนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องนะครับผม ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับผมนี่นะครับผมจะได้มีกำลังใจหาพระมาให้เพื่อนๆพี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับผมนี่นะครับ สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยได้นะครับผม ต่อรองราคาไหวไหมอะไรยังไงสามารถโทรมาพูดคุยได้นะครับ ผมยินดีแบ่งปันทุกคนนะครับผม ผมเป็นพ่อค้านะครับ ย้ำนะครับ ผมเป็นพ่อค้าผมไม่ใช่เซียนนะครับผม นี่นะครับผม เห็นช่องทางนะครับเห็นช่องทางก็สามารถโทรมาสอบถามติดต่อพูดคุยกันได้นะครับผมนี่ กับหลวงพ่อเงินนะครับ องค์นี้บอกได้เลยว่ามันจริงๆครับผม นี่ครับดูเนื้อด้านหลังนี่นะครับ แตกเป็นเกล็ดเลยครับผม สำหรับหลวงพ่อเงินพิมพ์จอบเล็กองค์นี้นะครับผม ย้ำนะครับผมองค์นี้นะครับ ผมขอเปิดไว้ที่ 1,500 บาทนะครับผม 1,500 บาทนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับผมสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 089-769-0849 นะครับ หรือทัก ID Line มาที่ TOON 0897690849 นะครับ หรือแอดไปที่เบอร์โทรก็ได้ครับผมขึ้นครับ search เบอร์โทรแล้วก็ขึ้นเลยครับผม สามารถโทรมาสอบถามกันได้นะครับผมขอรูปเพิ่มเติมนะครับ ผมมีรูปสตูถ่ายให้ชมนะครับผม สำหรับ EP ที่ 30 นี้นะครับผมขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วไว้พบกันกับ EP ต่อไปนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้น้องด้วยนะครับผมแล้วพบกันกับ EP ต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ